สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Payu กลับมาอีกครั้ง
เมื่อมีของ
เหมือน แค่สลับตำแหน่ง กลับมาอีกครั้งเมื่อมีของครับก็ ล่าสุดของที่เราได้มาของ BNK48
อ่า
ก็คือ merchandise ของซิงเกิล Dear
ดีอ่ะ
ใช่ก็ อย่างที่ตอนแรกที่เรารู้กันเนาะมันจะมีของขายของหลายอย่างมากหนึ่งเลยก็คือ
อืม
canvas
มีแคนวาส
สองกระเป๋า
ใช่กระเป๋า
ที่
ใส่แท็บเล็ต
แต่ใส่แท็บเล็ตถ้าเปิดมาจะมีรูป member อยู่ข้างใน
ใช่ นะฮะ
3ก็คือตัว 48 Mag
แบบแม็ก
Magazine Photobook ของ ดีอะ
อยากอืม
ต่อมาก็คือ spray
อือหือใส่แอลกอฮอล์
spray ก็จะมีให้เลือกอยู่2แบบ ก็คือแบบที่เป็น
แบบ
เซมบัสึ16คน
แบบเดียว
กับแล้วก็เป็นชุดใน MV แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นชุด ยูนิฟอร์มของซิงเกิลดีอะ
ชุดเซมัสึ
อันนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด รุ่น1กับรุ่น2รวมกัน
อือหือ
นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นของทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมด ซื้อไม่หมด
<laughs> นึกว่าซื้อหมด
ซื้อ ไม่มีตังค์ผมซื้อเฉพาะตัว แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
5อัน
5 อัน
แล้วก็ 48 แม็ก
อ่าแคนวาสกระป๋องกระเป๋า
มา ไม่มีตังค์
เราบอกตรงๆว่าเราไม่มีตังค์เราสนับสนุนนะครับแต่ว่าสนับสนุนเท่าที่เราทำได้นะครับ
ไม่มีตังค์ เราทำได้อ่ะเรามาเริ่ม กับแอลกอฮอล์ดีกว่า
ได้
มาลุ้นกันว่าผมจะได้ ปูเป้จิ๊บหรือไม่
มาลุ้นดีกว่าไม่ใช่ว่าคุณซื้อมาก่อนแล้วนะ
ไม่ซื้อตัวแอลกอฮอล์
ช่วงหลังคุณชอบใช้เงิน
ผมใช้เงินแก้ปัญหาก่อนเพราะว่าบ้านเราดวงไม่ค่อยดี
เออ <laughs> ตัวแอลกอฮอล์คุณซื้อมาก็ไม่น่าจะไม่แพงมากหรอก
นะ นี่ครับก็อันละ120
อืม
แต่มาลุ้นกันว่าจะได้จิ๊บคามิผมแล้วก็ปูเป้เป็นโอชิของผมหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ปูเป้
ขายแน่นอน
ผมขายเพราะว่าผมจะเอาเงินที่ขายเนี่ยไปซื้อปูเป้
<laughs>
กับจิ๊บ
ต้องซื้อแบบที่สามารถใช้ต่อได้ด้วยใช่ไหม่
ใช
โอเค
นี่คือทั้งหมดของ spray ที่ผมซื้อมา5อันนะครับ
ครับผม
โดยที่บาร์โค้ด2อันนี้ก็คือเป็นของ MV นะครับ SPY Spy BNK spray นั่นแหละครับ
ไว <laughs>
spray BNK D MV
เป็นแดมวีได้
1941 กับ 1449 อุ๊ยห่างไกลเปอร์เซ็นต์ซ้ำจะสูงหรือไม่
<laughs> ไม่หรอก
ต่อมาของ ชุดประจำเพลงอ่ะ
อ่าอ่า
ชุดโปรโมทเขาเรียกว่าชุดโปรโมท
ชุดโปรโมท อ่า
ชุดโปรโมทนะครับก็เขียนว่า spray BNK ดีอะ
โปร
โปรก็จะมี901 913กับ922อุ๊ย
ห่างกันอยู่
ก็ห่างแต่แบบ ก็ใกล้ๆกันนะอ่ะ
ดีอะโปรนี้นึกถึงกันนั่นเลย iPhone ดูตัวโปรกันเลย
ดูตัวโปรกันเลยว่าเราจะได้ใคร
นะครับขึ้นมา
อุ้ยเปียกอะคุณ
นั่นไงเจอปัญหาเดียวกันนะฮะ
เปียกอะเห็นไหม เห็นไหม
เป็นไปได้ก็คืออันนี้ผมเคยเจออยู่น้องผมเขาบอกว่า
เอ้ย
มีการรั่วซึมของแอลกอฮอล์ ทำให้มันเปียกนะครับ
เปียกอะ
สติกเกอร์จะเลื่อนไปด้วย
ขอให้ไม่เลื่อนนะครับโอ้ยเปียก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 จริงๆ เนี่ย
โอ้
เขียนว่าแอลกอฮอล์วิธีใช้เนาะก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ เลขที่จดทะเบียนมีแล้วก็ โปรดใช้ก่อน ปี 2022 1 2 3
ฮึบ
โมบาย
โมบาย
ขายครับ
<laughs> เปิดมาก็ได้เป็น center เลยนะฮะ
อุ้ย
เป็นไงข้างหน้าเปียกไหม
ข้างหน้าไม่ค่อยเปียก ก็ดีหน่อย
โอเค
ฝั่งนี้ เปียกครับ
คิด
เห็นไหมเห็นเปียกไหมเห็นรอยความเปียกไหม
เห็น
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นความเปียกไหม
โอ้โห
โอ้โห อ่ะ 1 2 3
ฮึบ
แพนด้าอุ้ยแพนด้าตอนนี้แบบ
แพนด้า สุดยอด
น่ารักอ่ะ
รูปสวยมากแพนด้าช่วงนี้รูปสวยมาก
น่ารักอ่ะกิจกรรมล่าสุดไปก็คือทำอาหารมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า กับน้องนายนะครับ
จากคลิปของอะไรนะ
ครับ
From Home
ครับขายครับ
<laughs>
สุดท้ายของโปรครับ
รูปโปรโมทจะเป็นอย่างไร
ปั๊บ 1 2
โมบาย
โมบาย ขายครับจะเอาไปซื้อปูเป้
โอ้โห คุณ
อะไรกันครับเนี่ย
บ้านพ่อบ้านแม่โมบายเขากัดฟันกอดๆแล้ว คนบ้าอะไรได้โมบาย2อันเนี่ย
ต่อมา spray ที่เป็นรูป MV นะครับ อันนี้ดีครับ ไม่เปียก
เฮ้ยเป็นสีฟ้าเหรอ
ถ้าดูกัน
ก็คือใช้คู่สีของซิงเกิลนี้นะฮะ
ครับผม 1 2 3ตาหวาน
เอาแล้ว
รู้เลยว่าต้องให้ใคร <laughs>
ได้ใคร สำหรับคุณน้องการนะที่เราไม่เจอหน้ากันมานานนะฮะ
ครับจิ๊บกับปูเป้ผม ได้เลย บ่ได้เลย อ่ะ อันนี้ก็ ดีนะครับไม่มีอะไร
กลายเป็นว่าล็อตที่เป็น
แล้วที่เป็นปัญหาคือชุดโปรโมท
โปรโมท
1 2 3
เราได้ซ้ำอะไรขนาดนั้นครับ
อ่ะท้อใจ <laughs> ทำไมมันจะซ้ำอะไรขนาดนี้
ผมว่านะวันนี้
คุณไปดูเนี่ย ทุกคนไปดูของ CGM เลยคุณดุกก็
ผมซ้ำไป 4คุณนี่ก็ซ้ำไป2อะนะ
ซ้ำอ่ะ
วันนี้มันแปลกๆแล้วว่ะ
แปลกๆละแปลกๆละ หนังสือดีกว่า
นะ
แต่ก่อนที่จะไปหนังสือ
ทำไมครับ
ผมก็ทำอย่างที่ผมทำมาตลอด
ใช้เงินแก้ปัญหา
<laughs> ผมใช้เงินแก้ปัญหาก่อนเลย แน่
เดี๋ยวนะ อ๋อมีรูปเดี่ยวเป้มาให้ด้วย
ใช่ก็ผมซื้อคู่ไง
อ๋อทั้งรูปเดี่ยวแล้วก็
ทั้งรูปเดี่ยวแล้วก็โปสเตอร์
รูปคู่
นี่คือรูปแถมของปูเป้ครับ มาละนี่ ใช่เหรอปูเป้ทำหน้าอย่างเงี้ยใช่เหรอ
หน้ามันจะไม่ตีกันแล้วกัน
ตอนแรกอ่ะคิดว่าแบบหน้าแบบแอบยิ้มนะแบบอารมณ์เจาะอย่างเงี้ยไม่ใช่
ตีกันเปล่า ตีกันเปล่า
<laughs> เป็นชุดแบบโอ้ยไม่ใส่รองเท้าแล้วได้ไหมอ่ะ <laughs> น่ารัก
อารมณ์เหมือนแบบไปลุยน้ำฝนมาแล้วก็ถึงบ้านถอดบูทออก
ต่อมานะครับก็คือรูปโฟโต้นี
คือ่
คือมือของสองคนนี้คือมัน contrast กันสุดๆเลย
มันเข้าใจได้
คนนึง คนนึงแบบเตรียมชกอีกคนนึงแบบเอ้ยจับแบบ โดยที่ เขาจะบอกความรู้สึกให้กันและกันนะครับ
อ๋อปูเป้ทูไข่มุก
ปูเป้ทูไข่มุกนะอ่านกันเองแล้วกันนะครับพอสแล้วอ่านกันเองแล้วกัน
ไข่มุกทูปูเป้
เรียบร้อย มาดูของเรากันเลยดีกว่า โปสเตอร์ก็อยู่ข้างหลังกับรูปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น รูปทั้งหมดที่ผมได้ตอนนี้ ขายครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ
อ่ะ
ก็จะเห็น
มากัน
ที่เป็นคู่ของเซมบัสึทั้ง
คู่
16 คน
นะครับผม
โอเค BNK 48 เดีย
อีเน่
อีนี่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 นะครับ 48 TH Edition Fashion and Lifestyle แล้วก็เป็น
แฟชั่น
เขาเรียกอะไร เป็นริบบิ้นที่โปรโมทกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
โดยที่จะแทรก ตัวลาย
น
การ์ตูน
กกระตั้ว
เนี่ยครับ ลายต่างๆของ คนที่ออกแบบเนาะ
ใช่
ใช่ครับ ผมรู้ว่าแกชื่อแฟนพี่เมธี
พี่เมธีน้องชินดาเมธีมอนด็อกฮะ
เมธี เมลด็อกโอเค ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น 48 Mac D R อีนี่อีนี่นี่นี่ 48 Edition Fashion and Lifestyle อ่ะก็ copy เขาพูดมา ด้านหลัง นี่ก็คือชุดที่ใส่ใน MV
นะครับแบบเดียวๆนะ
อ๋อเนี่ยเคลือบเงาไว้ด้วยเห็นไหม
เคลือบเงาไว้
ของทุกคน
โมบายเลือกชุดนี้มานะฮะเพราะจริงๆโมบายมีหลายชุดมาก
ครับ
ก็เอาชุดนี้มานะฮะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียงด้วย อะไร
เรียงด้วย
อ๋อ เรียงด้วยท่อนร้อง เรียงตามคนร้องของ
ใน MV
ใน MV
และเพลงนะครับ
ไปเปิดมา นี่ อุ้ยหนา
หนาปึ๊กเลยเหรอ
หนาจับดิ
ปึ๊บโหหนาจริง
หนาหนาหนา หนาหนา
นะฮะอ๋อพิมพ์นูนชัดเจนนะฮะ
มีพิมพ์นูนนะครับ
แต่ด้านใส่ด้านหน้า
โอเค แล้วก็ดีเทลที่บอกมาก็เรียงตาม การลอง
การลองนะครับ
นี่
นี่เป็นส่วนชื่อจริงนะฮะ
ชื่อจริง ชื่อเรียงตามอักษรภาษาอังกฤษ
อักษรอังกฤษ
โดยชื่อจริง นะ The Five Life Between อ่ะ ทุกคนไปหาซื้อกันเองแล้วกันนะครับ ผมไม่พูดละ
นะฮะ
อุ้ย สี่จตุรเทพ
คือดูอ่ะรู้ว่าใครอ่ะแล้วก็แต่ใช้การแบบว่าโชว์ในส่วนของแฟชั่นในส่วนของชุดนี้ด้วยเห็นชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าหน้านี้เป็นในส่วนของแฟชั่น
ใช่ใช่ ก็ and
นะ vs style
vs style
นะมี dress code บอกไปด้วยนะฮะ
นี่เห็นลายของชุดชัดๆเลย
นะฮะ behind the street art scene นะครับน่าจะเป็นในส่วนการเล่าเรื่อง detail
ครับ นี่ก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็มีหมวกเนาะ มีผ้าโพกหัว แล้วก็มี พวกอะไรนะ ที่พันแขนอะไรอย่างงี้
ผมชอบแบบนี้นะให้แบบมานั่งได้มานั่งอ่านเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรของมันเนี่ย process ในการคิดเนี่ย
ใช่
ผมชอบอ่านมากเลย
ไปดูอ่านกันเองนะ แต่ผมจะดูรูปเป็นหลัก
มันเยอะไปเรื่อยมันเยอะมากอู้
อุ้ย คู่โมบายแก้ว
หน้าขวาหน้าคล้ายกันเลยอะ หน้าขวาก็เป็นหน้าคล้ายกันเลย
โอ้ยน้ำหนึ่งเล
ให้คนละโทนเลยนะฮะโทนเข้มๆและโทนยิ้มน่ารักนะฮะ
ย นานานา
วันนี้เป็นเชอร์ซิกฮะ
ว้าว
ตึงวิจี คู่แสบจริงๆคู่นี้
นี
นี่เจมินมิน
่ จับมือกันนะครับจับมือกันตรงนี้
เจ้าคนเจ้าหน้ากลาง
เออ
เห็นยากนิดนึงไม่เป็นไร
หน้ากลางต้องประมาณนี้แหละอุ้ย
น่า
อตว
มันเก๊กหล่ออีกอะ <laughs> เจ้าอ่อนเก๊กหล่ออีกอะ น่าตีจริง นะ
ไข่ปุ๊บ
เป้เขาจะทำหน้าท้าตีทั้งหมด้เลยเหรอ
เอ ย
แล้วก็ปันเจนิสครับ
แรปเปอร์
เขาอัดฝัดแรงมากเลยนะ
เรื่อยๆโอ้ย ดี ว่ะ
โอ
โอ้มีห้น้าล่ะพวกพ่อค้าแม่ค้าเลยตั
ตัดมาขาย
ดมาขาย
เพราะถือว่า
เออ
ชัดเจนดี
โอ้ยจีจี้ทำไมทำเงี้ย
ใคร แต่ภาพส่วนใหญ่เน้น อัดแฟลช
อัดแฟต
แล้วมันปรับ
ยิงแฟต
contrast ต่ออีก
ยิงแฟต
โอ้โหคือแบบ
อุ้ย มีกระด้วยนะแต่งกระ
แต่งกระไว้ เงี้ยละโอ้ยผมชอบรูปนั้นจัง
รูปนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ มันดูแบบ
ดูมาสืบอะดูเป็นนักสืบดูแบบก้มมองดู
ดูมีมุมมองใหม่ๆเข้ามาชอบชอบ เท่จริงๆ
ไป นี่
very good
เออ โอ้โห
ปันโอ้มาแบบเหมือนเตรียมกันมาให้ถ่ายเช่นประมาณนี้นะฮะ
เออ โอ้ รูปเยอะจริง
เฮ้ยนี่มันรูปเยอะไปเปล่า
เนี่ยก็บอกแล้วแบบโอ้โหแบบคน ที่ดู อะไรคนที่ซื้อมานี่ก็คือแบบฟินไปเลย
เออ
โอ้โหจุใจมากรูป แต่ก็ดีนะแกเขาเรียกว่าอะไรอะ ลง คู่ละคู่ไปเลยอะ
คู่คู่ไปเลยคู่คู่หน้าไปเลยให้มันไม่รู้สึกแบบ
คู่หน้าก็เป็นคู่อีกแต่ละคู่ไปเลยจะได้แบบ มีรูปอะไรดู
มืออีกแล้วเอ้ยเจ๋งว่ะ
เออออนหา มุมถ่ายดีดี
ทำถ่ายดีมาก
ปูเป้นี่นะ
เออยิ้มแล้วนะเว้ยยิ้มแล้วนะเว้ย
ยิ้มแล้วรูปขวามือนี่อะไร ใส่ศอกกระหม่อมเนี่ยนะ
ฤาษีบทยาไง
<laughs> เออ นี่อุ้ย ดีอะ ชอบ
อันนี้นวดไหล่นวดไหล่
เออ อ๋อเป็นรูปหมู่ละเริ่มเป็น
ทั้ง16คน
รวมกัน ชุดใน
มาครับชุด MV ครับ
MV มาแล้ว เนี่ยโอ้โหชอบคอนแทคเลนส์
สี
ของหลายๆคนใน
เพิ่งเห็นว่าส้น
นี้ว่า
สูงของเจนนี่มันสูงขนาดนั้นแล้วสีเขียวแป๊ดเลย
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยคือถ้าคุณซื้อคุณจะรู้ detail
เออ
เนี่ยและคุณจะได้อ่านบทสัมภาษณ์อย่างเงี้ย
เออ เนี่ย
เนี่ย
นี่เป็นชุดแฟชั่นที่ดีมากเลย
เออ เนี่ย
อืม
โอ้โห
ตอนแรกคือผมห่วงแค่ว่าแบบมันจะมาแบบเป็นชุดล้วนๆเป็นรูปล้วนๆอย่างเงี้ยมีแบบ
เออ
บทความเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
อุ้ย
ว้าว
คนละโทนอ่ะเป็นแบบอันนี้โทนแสงธรรมชาติอ่ะ silhouette
silhouette สวย silhouette สวยมาก
เฮ้ย ตวเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเพราะว่าคนอื่นเขายิงแฟลชกันเนี่ยกลับมาละ
กลับยิงแฟลชละ
โอ้โหรูปนี้นี่เองโอ้ย position นี้นี่เอง
position เดียวกัน
position เดียวกันแต่คนละรูปนะครับ
เครื่องหัวเดียวกันด้วยนะฮะ
ธรรมดาไหมชุด มินมิน เนี่ย ยังไงครับ
อีหยังวะ
น่ารักดี คุณใคร โอ้ เนี่ยที่ว่าเป็นเหมือนชุดคริสต์มาสอะแต่ออกมาแล้วไม่เหมือน
ไม่เหมือนเท่าไหร่
ก็ดีแล้วอะไร
เป็นฟูฟ่องแดงๆเหมือนเป็นแบบมากกว่า
นี่ครับ
ชอบจริงๆ คือถ้าไม่ติดว่าเอาไปชุดไปเต้นเนี่ยใน MV เนี่ยผมชอบมันมากเลย
อืม
เท่มากอ่ะชุดนี้
เออ
เป็นชุด3ชิ้นนะฮะนี่ก็เล่นกับ
เออ
silhouette อีกคนหนึ่งนะฮะ
เออ
ดีมากออนลูก
โอ้โห
โอ้แก้ว
แก้ว
ไอ้รูปมุมมันสวยอยู่
อ่า
เงาสามเหลี่ยมชุดนั้นได้
อืม ดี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  จีจ
จี
ี
อยากรู้คนจะรู้ไอเดียคนคิดทำผมนี่มากเลย
ทำไมอ่ะน่ารักดีนะ
คือ
ลูกชิ้นอ่ะ
ลูกชิ้นอ่ะน่าจะทำยากน่าดู
นี่ โอ้ยนี่ต่อไปต้องเป็นวีแน่เลย ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นปูเป้นะ
เป็นปูเป้ <laughs> คือจะไม่ยิ้มแล้วใช่ไหม
รูปชูมือสองมือนะรูปชูสองนิ้วเนี่ยมัน
ผมชอบ เขา ผมชอบ
จะมีดีๆบ้างไหมเป้
เอ้ยเท่อะ นี่ไง
ซะหน่อย
เออให้มาตรงนี้ โอ้โห รูปนี้แบบ
ดีดีดีหน้าฝั่งหน้าซ้ายดีมาก
โอ้ย silhouette
มาตรงนี้นะฮะ
โนโน
แล้วน้องก็สูตรน่าจะคล้ายของอ่อนแต่แบบ
แต่ตารางมันไอ้มันอะไรสีมันไม่มีสีตัดแต่รู้ว่าเป็นลายสกอตเหมือนกัน
ไปอีกแบบนึง ถี่กว่า อ่า
โอ้โหรองเท้าแต่ละคนนี่แบบ
เฟียวฟาว
เก่งมากเลยนะที่เต้นกับรองเท้าพวกนี้ได้ โอ้น้องมี
นุ่งงี้ เด็กบอร์ดนะเด็กบอร์ด
เออ
ไปจิกของปันมาไทยนอน
เอ้ยเท่ มิวสิก
อันนี้ก็เล่นกับเงาดีนะเนี่ย
อืม โอ้ ดีอ่ะเอ้ยรูปนี้ดีมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะถึงโมบาย
เขาปิดท้ายดิมาไว้ปิดท้าย
คุณนาย อ้าวถ้าอย่างนี้
ทำไมเหรอ
เรียงตาม คนร้อง
แบบย้อนหลัง
แบบย้อนหลัง
อ่า
เออ อืม โอ้ยสวยอ่ะ
ชมพูไปหมดเลยอะ
โอ้ย เนี่ยคือทุกคนเนี่ยถ้าใส่คอนแทคเลนส์คือแบบ
ตาจะออกมาแบบ
เออ
ทรงชัดเจนมาก
เห็นไหม ต้องเป็นเจนต่อ
เดินต่อ
เรียงลำดับถูกต้อง นี่ไง
Girls girls girls
บอร์ดอันเดียวกับวีป่ะเนี่ย
ใช่เดียวกันอันเดียวกัน
อืม
จัดว่าดีแล้วกล้องไปซูมไปตรงเข่าน้อง <laughs> โฟกัสอะไรเข่าน้อง
นี
น่ะ
โอ้ยอ่ะสุดท้ายแล้วโมบาย มาแล้ว พาม
โว้ แจ็คเก็ตที่แบบ
โอ้โห แจ็คเก็ตที่ทำจากชุดนอนจริงๆอ่ะ
เออใช่ไหม
เขาทำจากชุดนอนจริงๆเลยเขาทำจากแบบ ไปโคกับแบรนด์ที่นอนทำเสื้อผ้าขึ้นมานี่แหละ มันมีอยู่แล้วไงโอ้ยดีอ่ะ
<laughs> นะฮะอย่างที่โมบายบอกไว้นะครับ น้องไม่เล็กแล้วนะฮะ
โอ้นี่ไง สุดท้ายก็ แต่ละคนก็
เรียงหน้ามาให้
เรียงหน้ามาให้ตอนจบ
ชัดเลยว่าเรียงย้อนขึ้นไปนะครับ
ใช่ครับ จบ
เพียงเท่านี้นะฮะ
มาลุ้นกันดีกว่า โปสเตอร์1
2
2 3
ปุ๊บ
โอ้ แก้วกับโมบายครับ
โมบายมาหาเราไปแล้วครับ
แก้วกับโมบายมาอีกแล้วครับ แก้วกับโมบายมาอีกแล้วครับ
<laughs> เฮ้ยคุณฉลกดีกับเซนเตอร์เนี่ย
ครับผมอ่ะ
ครับ
มาดูรูปกันดีกว่า
และรูปแถมครับ
ปั๊บการออก 1 2
ปั๊บ
ปั๊บครูแก
แก้ว้
ว
ไม่โฟกัสเลยโฟกัสหน่อย
ครูแก้ว
แก้วครับ
ขายครับ ขายครับ
ฮะ
ขายครูแก้วครับ ขายคู่เลยครับ
ครับ
สนใจติดต่อมาเลยครับ ผมให้คู่นี้เอางี้ดีกว่า700เลย
เฮ้ย
เนี่ยมันมีตำหนินิดเดียว
อ๋อมันมีการบุ๋มมานิดนึงนะฮะ
มันมีบุ๋มนิดนึงเนี่ย
โอ
นะผมขาย700แล้วกัน
้ ข้อที่700ครับ
700ครับ700ขอโทษจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจ อ่ะตามนี้
โอเค
โอเค ไป
สุดท้ายก็
สุดท้ายก็
หมดแล้วนะครับในส่วนนี้
หมดแล้วครับ ก็ยังไงไว้เจอกัน อีกทีนะครับเจอกัน อินดี้แคมป์
อ้าวคุณใส่นี่แคมป์ไปเหรอ
ผมสั่งอินดี้แคมป์ไป
เฮ้ยของใครเนี่ย
ก็มีหนังสือแล้วก็ ปิ๊กปีโป้
Big People
ครับ
นะ
นะ
เดี๋ยวมาดูกันส่วนของผมก็มีเหมือนกันเดี๋ยวรอดู
มาดูกัน ได้ครับ
คราวหน้า
ครับผม
นะจะเป็นส่วนของตัว Cat Idol
ส่วน spray
spray ทำไงดี
ทำไงดี spray เดี๋ยวผมไปคิดมาอีกทีแล้วกัน
เนี่ย
โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ฟุตเพิ่มเติมนะ หมดแล้วเช่นกันว่าเป็น
ได้ใคร ได้ใคร เปิดมา
เต้น
รูป
อึ๊บ
โมบาย
คุณได้แก้วผมได้โมบายแล้วได้โมบายแก้ว